เอาเลยกูอยู่นี่ค่ะ
เอ้า เฮียดีนะประตูแม่งกูมาทัน
มึงรู้ได้นะคะว่า8 โมงแล้วแล้วทำไมมาสาย
ตื่นสายค่ะ
โอ้ยไปเข้าน้ำค่ะ
เช็คความสวยหน่อยนะ
แน่นอนเขาสวยอยู่แล้วไม่รู้จะสวยอะไรขนาดนี้ ก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย พอเหอะ
ชอบยง
ไหนอะเครื่องสำอางวะที่จะมาเข้าน้ำ
นี่ไง ได้กูเอามาแค่ไอ้มาคาร่ากับ ลิปเพราะว่ากูตื่นสายมากกว่านี้มันก็รู้กูมาสายเนี่ย
โอเคได้กูแต่งเลยแต่งว่ากูฉีดด้วย ขอแต่งหน้าก่อนละกัน
เฮ้ยพี่อะไรวะ
สวัสดีครับพวกเธอ
ครูบอกเราว่าพวกเธอสองคนแต่งตัวไม่เรียบร้อยกันหลายรอบแล้วนะ แล้วทำไมอ่ะ
หน้าก็แต่ง
ก็เรื่องของเราไหมเธอไม่ต้องยุ่งหรอก
เออไม่ต้องยุ่งหรอกไม่ต้องยุ่งด้วย
ชีวิตกบ ทีมนั่งตรงไหนก่อน
ดูดิข้างในอ่ะส่งพัดลมนะมึงร้อน
ทีม
เนาะ
เราว่านะที่ไอ้คนนั้นมันมาบอกเราอ่ะมาเตือนเรามันก็ถูกไหม
เออ
มันอาจจะมองเราไม่ดีอ่ะ
ใช่ก็คือแบบแต่งหน้าใช่ไหมโรงเรียนก็ไม่ให้แต่งแล้วก็เราก็ถักเปียอีกโรงเรียนก็ไม่ให้แท็กแล้วก็คือไม่มีโบด้วยแล้วก็เราก็ยังใส่รองเท้าข้อสั้นด้วยเออก็ผิดกฎอ่ะ ไงอ่ะ
แต่บางทีเราไม่ต้องทำก็ได้เนาะมันไม่ได้เป็นไรนี่
มันก็แบบว่าไม่ มันก็ไม่ได้มองว่าดีนะมันก็มองแบบว่าเออแบบไม่เคารพกฎอ่ะกฎก็มีไว้แต่คือเราก็ไม่ทำ เอาง่ายๆคือแหกกฎ
งั้นไม่ต้องทำละ
เอองั้นพรุ่งนี้ก็เนี่ยปรับปรุงตัว
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ผิดระเบียบไงเราก็สวยได้
ใช่มันก็สวยแบบว่าไม่ต้องถักเปียก็ได้เออเราก็สวยธรรมชาติเนาะไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้
โอเค งั้นไม่ต้องทำแล้วนะ
เออพรุ่งเนี้ยก็นั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมาแล้วอ่ะก็แบบแต่งตัวให้แบบรองเท้าข้อยาวอะไรเงี้ยไม่ต้องแต่งหน้า แค่นั้นแหละอืม
โอเค